สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง ถ้าเราถือ dw ไปจนหมดอายุนะครับ เราจะได้อะไรจาก dw สำหรับคลิปนี้นะครับก็เกิดมาจากเพื่อนๆท่านหนึ่งนะถามกันเข้ามานะครับว่า dw เนี่ยถ้าเราถือจนครบอายุนะครับหรือว่าหมดอายุเนี่ยเราจะได้อะไรจาก dw นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีเพื่อนๆท่านหนึ่งนะถามเข้ามาเกี่ยวกับ Warrant นะครับซึ่ง Warrant เนี่ยถ้าเราไม่ไปใช้สิทธิ์นะครับปล่อยให้มันหมดอายุไปเลย เราจะไม่ได้อะไรจาก Warrant ตัวนั้นเลยนะครับส่วน dw เนี่ยมันก็ยังมีเงื่อนไขอยู่นะครับซึ่งวันนี้จะมาพูดถึง dw นั่นเองว่าถ้าเราถือไปจนครบอายุนะครับหรือว่าหมดอายุเราจะได้อะไรจาก dw นะครับซึ่งในความเป็นจริงนะครับตัวผมเองก็ไม่เคยถือ dw จนหมดอายุนะครับหรือว่าถือ Warrant จนหมดอายุอะไรประมาณนี้นะส่วนใหญ่ผมจะขายออกไปจนหมดก่อนนะครับซึ่งอย่างที่บอกนะเวลาที่เราจะเล่น dw หรือว่าจะเล่น Warrant นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการดูวันหมดอายุของทั้ง Warrant หรือว่า dw นะครับต้องดูให้ดีๆนะว่าตัว dw ตัวนั้นหรือว่า Warrant ตัวนั้นจะหมดอายุวันไหนนะครับในส่วนของ dw นะครับหรือว่า Derivative Warrant นะนะถ้าเราถือ dw เนี่ยจนครบอายุนะครับเราจะได้อะไรจาก dw อย่างแรกนะครับเราต้องรู้ก่อนว่า dw เนี่ยคือออปชันอันนึงนะที่ทางโบรกเกอร์แต่ละโบรกนะครับเป็นผู้ออก dw เหล่านี้ออกมานะครับซึ่ง dw ก็จะเป็นการอ้างอิงกับหุ้นสามัญแล้วก็รวมไปถึงการอ้างอิงถึงดัชนี เซ็ต ห้าสิบ นะครับซึ่งผมเองก็เคยทำเกี่ยวกับคลิปของ dw ไว้แล้วนะครับเพื่อนๆก็ลองไปสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีละกันทีนี้นะครับเมื่อ dw นั้นหมดอายุทางผู้ออกก็จะทำการใช้สิทธิ์ให้กับนักลงทุนทันทีโดยที่นักลงทุนจะได้รับเป็นเงินจำนวนหนึ่งจากการใช้สิทธิ์ซึ่งก็จะเรียกว่าเงินสดส่วนต่างดังนั้นนะครับในวันซื้อขายสุดท้ายของ dw ตัวนั้นๆเราจะต้องทราบถึงสถานะหรือว่ามูลค่าที่แท้จริงของ dw ตัวนั้นๆด้วยนะสำหรับมูลค่าที่แท้จริงของ dw นะครับจะเป็นการคำนวณเงินสดส่วนต่างโดยใช้ราคาปิดของหุ้นอ้างอิงณวันซื้อขายสุดท้ายของ dw ตัวนั้นๆเพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะมีอยู่สองกรณีที่เราจะสามารถได้เงินส่วนต่างจาก dw ตัวนั้นๆกรณีแรกนะครับก็คือการที่เราถือ Call dw Call dw เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเรามองว่าหุ้นตัวนี้มันจะขึ้นไปต่ออะไรประมาณนี้นะครับซึ่งนักลงทุนก็จะได้รับเงินส่วนต่างก็ต่อเมื่อราคาปิดของหุ้นอ้างอิงณวันซื้อขายสุดท้ายของ dw ตัวนั้นๆมันมากกว่าราคาใช้สิทธิ์ของ dw ตัวนั้นสำหรับการคำนวณส่วนต่างของ Call dw นะครับก็คือราคาหุ้นอ้างอิงลบกับราคาใช้สิทธิ์แล้วก็คูณด้วยอัตราใช้สิทธิ์จากนั้นก็ไปคูณกับจำนวนหุ้น dw ของเราทั้งหมดก็จะได้เป็นจำนวนเงินส่วนต่างของ Call dw แล้วนั่นเองต่อมานะครับกรณีที่สองก็คือการที่เราถือ Put dw Put dw ก็คือการที่เรามองว่าหุ้นตัวนี้มันจะลงไปต่อ ดังนั้นนะครับการที่นักลงทุนจะได้รับเงินส่วนต่างก็ต่อเมื่อราคาหุ้นอ้างอิงนะครับณวันซื้อขายสุดท้ายของ dw ตัวนั้นๆมันน้อยกว่าราคาใช้สิทธิ์ของ dw ตัวนั้นๆ ซึ่งวิธีการคำนวณส่วนต่างของ Put dw นะครับก็คือราคาใช้สิทธิ์ลบกับราคาหุ้นอ้างอิง คูณด้วยอัตราใช้สิทธิ์ แล้วก็นำไปคูณกับจำนวนหุ้น dw ของเราทั้งหมดนะครับก็จะได้เป็นส่วนต่างของ Put dw ที่เราถืออยู่แล้วนั่นเอง ดังนั้นนะครับในส่วนของ Call dw ถ้าเกิดว่าราคาหุ้นอ้างอิงนั้นต่ำกว่าราคาใช้สิทธิ์ของ dw ตัวนั้นๆ เราก็จะไม่สามารถได้รับเงินส่วนต่างจาก Call dw ได้ และตรงกันข้ามกันนะครับก็คือ Put dw ถ้าเกิดว่าราคาใช้สิทธิ์ของ dw ตัวนั้นๆ ต่ำกว่าราคาหุ้นอ้างอิง เราก็จะไม่สามารถได้รับเงินส่วนต่างจาก Put dw ได้เช่นกัน ยกตัวอย่างหุ้น บี ที เอส ที่เป็น dw วันนี้นะครับ สมมุติว่าวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายแล้วสำหรับการเทรดของ dw ตัวนี้ ซึ่งราคาการใช้สิทธิ์นะครับอยู่ที่ สิบสามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหุ้น อัตราการใช้สิทธิ์ก็คือ หกต่อหนึ่ง ดังนั้นนะครับเราก็ต้องมาดูในส่วนของราคาปิดของหุ้น บี ที เอส นะครับที่เป็นหุ้นอ้างอิง ราคาปิดของหุ้น บี ที เอส นะครับวันนี้ก็อยู่ที่ สิบเอ็ดบาทสามสิบ สตางค์ต่อหุ้น จากภาพอันนี้นะครับเราก็จะพบว่า dw ของ บี ที เอส ก็จะเป็น Call dw ดังนั้นนะครับเราก็จะเอาในส่วนของราคาหุ้นอ้างอิงมาลบกับราคาใช้สิทธิ์ ซึ่งเราก็จะพบว่ามันไม่สามารถลบกันได้นะ เพราะว่าราคาหุ้นอ้างอิงนั้นถูกกว่าราคาใช้สิทธิ์ ดังนั้นนะครับในส่วนของ Call dw ของ บี ที เอส อันนี้ก็จะไม่สามารถได้รับเงินส่วนต่างนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือขาดทุนนะครับ ขาดทุนในที่นี้ก็คือไม่ได้เลยสักบาทเลยนะครับ สมมุติว่าลงไป หนึ่งแสน บาทก็คือหายไปหมดทั้ง หนึ่งแสน บาทเลยนะ แต่ถ้าสมมุติว่าราคาหุ้นอ้างอิงนั้นอยู่ที่ สิบสี่ บาทนะครับ ถ้าเอา สิบสี่ บาทมาลบกับราคาใช้สิทธิ์ก็คือ สิบสามบาทเจ็ดสิบ สตางค์คูณด้วย หก นะครับ แล้วก็เอาไปคูณกับจำนวนหุ้นของ dw ทั้งหมดที่เรามีอยู่ สมมติว่าเรามีอยู่ หนึ่งแสน หุ้นนะครับ เราก็จะได้เงินส่วนต่างอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนั่นเองนะครับนี่ก็คือส่วนต่างของ Call dw นั่นเองนะ ส่วนส่วนต่างของ Put dw นะครับ มันก็จะเป็นอะไรที่ตรงข้ามกันนะครับ ก็จะเป็นการเอาราคาใช้สิทธิ์นะครับ มาลบกับราคาหุ้นอ้างอิงนั่นเองนะ สำหรับวิธีการดูวันหมดอายุของ dw นะครับ หรือว่าอายุของ dw แต่ละตัว ให้เราเข้าไปที่ Streaming นะครับ กดไปที่ dw ที่เราสนใจอยู่นะครับ ค้นหาไป จากนั้นให้เรากดตรงคำว่า more นะครับ ตรงนี้ ทีนี้มันก็จะโผล่รายละเอียดขึ้นมานะครับ ในส่วนของวันเทรดวันสุดท้ายนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงสี่เหลี่ยมอันนี้ ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นจำนวนวันที่เราสามารถเทรดได้ ซึ่งพูดง่ายๆก็คือมันเป็นอายุของตัว dw ตัวนี้นั่นเอง ซึ่งมันก็จะล้อกับวันเทรดวันสุดท้ายลบกับวันปัจจุบัน ก็จะได้จำนวนตัวเลขอันนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับคืออัตราการใช้สิทธิ์นะครับ ส่วนตรงข้ามนี้ก็คือราคาในการใช้สิทธิ์นั่นเองนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือส่วนต่างๆของ dw แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราถือ dw จนครบกำหนดหรือว่าหมดอายุ เราจะมีสิทธิ์ได้อะไรบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำเพิ่มเติมนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ เห็นเพื่อนๆหลายคนแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเทรดใน dw ก็ตาม หรือว่าการเทรดใน Warrant นะครับ ให้ดูวันหมดอายุให้ดีๆนะ วันเทรดวันสุดท้ายนะครับ ดูให้ดีๆนะครับ คือส่วนใหญ่อะที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็น dw หรือว่า Warrant ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะครับ ก็คือเข้ามาเก็งกำไรกันทั้งนั้น แต่ไม่ได้มาดูในส่วนของวันหมดอายุเลยนะครับ พอวันหมดอายุเนี่ยคือมันกลายเป็นเศษกระดาษเลยนะครับ มันไม่มีความหมายนะ ในส่วนของ Warrant นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น dw ถ้าเราแทงถูกหน่อย มันก็อาจจะได้ในส่วนต่างคืนมานะครับ แต่เอาจริงๆผมก็ไม่รู้ว่ามันคุ้มหรือเปล่านะ เพราะว่าผมก็ไม่เคยถือจนต้องไปใช้สิทธิ์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยมันคุ้มหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ ส่วนใหญ่ก็คือได้กำไรก็ขายออกไปเลยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าขาดทุนหรือว่าผิดทางก็จะเป็นการคัดล็อตออกมาทันทีนะครับ ส่วนใหญ่ไม่มีการถือเพื่อที่จะไปใช้สิทธิ์หรืออะไรทั้งนั้นนะ ขนาด Warrant ได้ฟรีมาก็วันที่เขาเปิดขายวันแรกก็ขายไปเลยนะครับ อะไรอย่างนี้เนาะ อ๋อ แล้วก็วิธีการสังเกตอีกแบบหนึ่งนะครับ ให้เราดูตรง Money Nest นะ ถ้ามันขึ้นเป็น ไอ ที เอ็ม นะครับ หรือว่า in the money มันแสดงให้เราเห็นว่าเรามีโอกาสที่จะได้รับส่วนต่างของราคานะครับ แต่ถ้ามันขึ้นเป็น โอ ที เอ็ม นะครับ หรือว่า out the money ก็แสดงให้เราเห็นว่าเรามีโอกาสที่จะไม่ได้รับส่วนต่างจาก dw ตัวนั้นนะครับ